สวัสดีครับทุกท่าน ผมมีเรื่องหนึ่งที่มันโคตรจะรบกวนจิตใจเลย แล้วก็พยายามหาวิธีทำอยู่ตั้งนานเนาะวันนี้ก็เลยมาดูว่ามันจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า อันนี้เป็นเวอร์ชันที่ผมได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีแบบนี้อีก คือว่าผมจะติดตั้ง Codeigniter เวอร์ชันที่ สี่ เราจะใช้ ซี แอล ไอ ในการติดตั้งสำหรับ Codeigniter เวอร์ชันสี่ นะครับ Server Requirement นะครับ ลองเช็คดูว่าในเซิร์ฟเวอร์ของท่านนะ พี เอช พี เป็นเวอร์ชันเจ็ด หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันจะต้องการนะเซิร์ฟมัน server requirement ก็คือความต้องการของระบบเนี่ยต้องการ พี เอช พี เวอร์ชันเจ็ด เจ็ดจุดสอง ขึ้นไปเนาะแล้วก็ต้องการ intl เนี่ย intl ผมจำไม่ได้มันชื่ออะไรละ แต่ช่างเหอะนะฮะอ่ะเรามาดูกันว่าทำไมนะครับ ในที่นี้ผมเปิดโปรแกรม Terminal ขึ้นมาแล้วก็ผมจะสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า test ci สี่ ขึ้นมานะครับ คราวนี้เราก็ cd เข้าไปใน test ci สี่ test ci สี่ นะครับ แล้วก็เราจะติดตั้ง Codeigniter เวอร์ชันสี่ ของเราในโฟลเดอร์นี้เนาะ Path working directory นะครับ เอาตามนี้เนาะอ่ะ คราวนี้คำสั่งในการติดตั้งนะครับ เราก็ต้องใช้ composer ถูกไหมฮะ composer create codeigniter สี่ แล้วก็ app starter ทีนี้เราจะติดตั้ง Codeigniter เวอร์ชันสี่ ของเราในโฟลเดอร์นี้เราก็กด dot เราก็กดเครื่องหมาย dot นะครับ แต่ถ้าหากว่าจะสร้างโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งในโฟลเดอร์นี้เนี่ย เราก็ใส่ชื่อเข้าไปนะชื่ออะไรก็ได้ แต่ในที่นี้เนี่ยผมไม่สร้าง ผมจะพิมพ์คำสั่ง dot ทีนี้ผมกด enter ไป มันก็จะทำการดาวน์โหลด Codeigniter มา อ่ะโอเค อันนี้คือเราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากว่าผม list directory ขึ้นมาเนี่ย ก็จะเห็นว่าเรามีโฟลเดอร์เยอะแยะเลยในนี้ Codeigniter สี่ นะครับ ใช้ Spark ใช้ตัวนี้ไม่เหมือนใน Laravel นะฮะ Laravel จะใช้ Artisan พี เอช พี Artisan ส่วน Codeigniter นะครับเขาใช้ ซี แอล ไอ ของเขาคือ Spark นะครับ ผมจะพิมพ์ว่า พี เอช พี Spark Serve แบบนี้แล้วก็กด ถ้าหากว่าขึ้นแบบนี้ขึ้นมาก็คือโอเคมันใช้ได้ ผมกดปุ่ม Control บนแป้นคีย์บอร์ดเปิดขึ้นมาก็จะขึ้น localhost แปดศูนย์แปดศูนย์ แบบนี้ขึ้นมา ถ้าแบบนี้คือโอเคเราติดตั้งได้เรียบร้อย เราติดตั้งได้สำเร็จ แต่ทีนี้เนี่ยปัญหาของผมก็คือผมขี้เกียจจะ ผมขี้เกียจจะรันไอ้นี่ไง พี เอช พี Spark Serve นี่ผมขี้เกียจรันนะฮะ ดูว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าผมกด cancel ไป แล้วก็กลับมาที่เว็บเบราว์เซอร์ของเราอีกทีผม refresh ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะน่าเบื่อพอพอสมควรนะครับ โอเค แต่ error อีกอย่างหนึ่งที่เจอเนี่ย ก็คือ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะครับ มันบอกว่าเนี่ย intl extension เนี่ยถ้าจะต้องทำอย่างนี้ ถ้าหากว่ามันไม่สามารถจะเวลาที่ติดตั้งแล้วไม่สามารถจะเป็นแบบนี้ได้นะฮะ ก็ลองพิมพ์ php ขีด ini ไปดูนะครับ แล้วก็อ๋อไม่ใช่ แก้ไข php ini นะครับ โดยคำสั่ง sudo vim แล้วก็ etc จากนั้นก็ไปที่ php แล้วก็ Apache มันอยู่ในมันอยู่ใน เจ็ดจุดสี่ แล้วแต่เวอร์ชันของ พี เอช พี ของท่านนะครับ จากนั้นก็ไปที่ Apache แล้วก็ php ini เปิดขึ้นมาดู หาบรรทัดที่เขียนว่า extension extension เท่ากับ intl อย่างนี้นะครับ ส่วนบรรทัดตรงนี้ท่านจะต้องไม่มีคอมเมนต์เนาะ กดคอมเมนต์ออกไปนะครับ มันมันจะต้องเป็นแบบนี้เนาะ extension เท่ากับ intl จะต้องจะต้องไม่มี semicolon ข้างหน้านะครับ อย่างนั้นเซฟไฟล์แล้วก็ปิดไฟล์ไป เซฟแล้วปิดไฟล์ไปนะครับ แล้วก็ run sudo systemctl restart Apache สอง ไปเช็ค status ดู <coughs> ว่ามันรันทุกอย่างโอเคไหม ถ้าแบบนี้คือมันโอเคนะครับ ไม่ต้องไปสนใจไอ้ code error ตรงนี้นะฮะ เพราะว่าอันนี้ใช้ในเครื่องนะครับ เราต้องใช้ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง อย่างนี้ เพราะว่า phpMyAdmin ของผมมันต้องการอันนี้อยู่ ผมยังไม่ได้เซตอะไรให้กับ phpMyAdmin อ่าช่างมัน โอเค คราวนี้ปัญหาก็คือเวลาที่ผมเอาไปไว้ในเซิร์ฟเวอร์ ไว้ใน var www html แล้วก็พิมพ์ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ตามด้วยชื่อโปรเจกต์ของเราเนี่ย มันก็จะ error เดี๋ยวลองดูนะครับ เรามาทำเรามาทำดูกันเลย ทีนี้ผมก็จะย้ายไฟล์ที่เราติดตั้งไปเมื่อสักครู่ testcic เนี่ย ผมจะ copy ทุกอย่างที่อยู่ในนี้เนาะ แล้วก็เอาไปไว้ใน var www html จากนั้นผมก็จะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาโฟลเดอร์หนึ่งในนี้ แล้วก็จะเขียนว่า test cic อ่ะต้องใช้คำสั่ง sudo mkdir mk mkdir testcic นะครับ จากนั้น set permission นะครับ sudo chmod เจ็ดเจ็ดเจ็ด r var www html แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ อ่ะ โอเค ทีนี้มันเป็น เจ็ดเจ็ด ละ เรา cd เข้ามาดูในนี้มันไม่มีอะไร ทีนี้ผมก็วางใน test cic เนี่ย ผมก็วางไอ้ที่ copy มา เอามาไว้ในนี้ นะ อยู่ในนี้แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็มารัน หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ test cic ลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันจะโชว์อันนี้ขึ้นมาถูกไหม ซึ่งมันมันไม่ใช่แบบนี้ เพราะว่าเราต้องการหน้านี้ เราไม่ต้องการหน้าแบบนี้ ถูกไหมครับ ถ้าหากว่าจะเอาหน้าแบบนี้เนี่ย ผมยังต้องพิมพ์ว่า public เพราะว่ามันอยู่ใน public index dot php อ่าแต่ทีนี้เนี่ยมันมีปัญหาใหม่เกิดขึ้นมาอีกก็คือ มันจะมาแบบนี้นะครับงั้นวิธีแก้ปัญหาตรงนี้เนี่ยให้เราทำอย่างนี้ครับ เราไปจัดการกับอันนี้ก่อน เราต้องสร้าง Virtual Host ขึ้นมาก่อนนะครับ ทีนี้เราทำอย่างนี้ครับ เราเข้าไปที่ folder etc apache สอง แล้วก็ sites available จากนั้นก็ list ขึ้นมา ผมจะ copy ไฟล์ .conf มาสักอันหนึ่งนะครับ ผมก็ ผมก็ใช้คำสั่ง sudo cp แล้วก็ cic conf จากนั้นเราใช้ไฟล์นี้นะฮะ cic conf test cic ไม่มี project เอา project ออก เอาแค่ test cic conf ก็พอ คราวนี้เปิดไฟล์ขึ้นมา เปิดไฟล์มาแก้ไข sudo vim testcic conf เนี่ย เปิดไฟล์ขึ้นมาแก้ไข อันนี้คือส่วนที่เราจะแก้ไข มันจะต้องประมาณนี้เนาะ อ่า ทีนี้ var www testcic แล้วก็เข้าไปในที่โฟลเดอร์ public อ่ะ โอเค คราวนี้ก็ปิดไฟล์ เซฟแล้วปิดไฟล์ไป จากนั้นเราก็ต้องแก้ไขไฟล์ host ด้วยนะครับ sudo vim etc host แล้วก็เพิ่มโปรเจกต์ของเราเข้าไป เซฟและปิดไฟล์ จากนั้นก็รันคำสั่ง sudo nsite นะครับ test cic dot conf ที่เราแก้ไขไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ มันจะขึ้นข้อความประมาณนี้ แล้วก็จากนั้นยังใช้ไม่ได้นะครับ แต่เราจะทำอย่างนี้กันก่อน เราจะรันคำสั่ง sudo systemctl reload apache ทู โอเค คราวนี้เราไปแก้ไขที่โปรเจกต์ไฟล์ของเรานะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ใน var www html แล้วก็ test cic ของเรา นะครับ จากนั้นก็เปิดขึ้นมาแก้ไขนะฮะ สิ่งที่เราจะแก้ไขก็คือ env ตัวนี้ ใน env เนี่ยมันคือไฟล์นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนชื่อมัน mv env นะเปลี่ยนเป็น dot env แบบนี้นะฮะ คราวนี้ผมมี dot env แล้วนะครับ แล้วก็จากนั้นก็เปิดโปรเจกต์ขึ้นขึ้น เปิด จากนั้นก็เปิดโปรเจกต์ขึ้นมาแก้ไขนะครับ ผมจะแก้ไขไฟล์ dot env เมื่อสักครู่นี้อ่า ไปที่ app C I environment ลบมันออกไปนะครับ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยเรายังไม่เรายังไม่อัปโหลดนะฮะ C I environment จะต้องเป็น development ก่อนครับ จากนั้นก็ app base U R L อันนี้เอาออกไป http colon slash slash แล้วก็ test cic เมื่อสักครู่นี้จำได้ไหมฮะ โอเค คราวนี้เราลองไปทดสอบดูก่อน เราลองไป refresh หน้าเพจของเราดูก่อน อันนี้เป็นอย่างนี้นะฮะ เราไม่จำเป็นจะต้องใช้ index มันจะเข้าไปในนี้ละ โอเค มันยังอยู่อย่างนี้อยู่ อ่ะ public เกิดอะไร อ่า มัน มันก็จะโชว์มาว่าอะไรเอ่ย system path cache exception at line ห้าสิบห้า นะ มันบอกว่า cache unable to write unable to write to อ่า โอเค ถ้าหากว่าขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ สิ่งที่ท่านจะทำก็คือ สิ่งที่ท่านจะทำก็คือรันคำสั่งนี้ฮะ sudo chmod ขีด r html test cic ฮะ ลองเปลี่ยน permission ให้มันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กลับมา กลับมาได้หน้านี้มาแล้ว แล้วทีนี้เนี่ย ถ้าผมไม่เอาอันนี้ล่ะ ผมไม่เอาอันนี้ มันจะได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ กลับไปตรงนี้ก่อนครับ ไปที่ app config แล้วก็ app ตรงนี้ที่ base U R L แก้ตรงนี้ซะด้วยนะครับ h แก้เป็น http colon slash slash testcic นะครับ แล้วก็ index dot php เนี่ยเราต้องเอาออกด้วยเนาะโอเค เซฟไฟล์ จากนั้นเราลองมา refresh ดูได้หรือยังอ่ายังไม่ได้ เราไม่เอา หนึ่งสองเจ็ด เราเอาแค่นี้ปึ๊บ โอเค ได้แล้วครับ การติดตั้งของเราเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ เราจะลองเปลี่ยนให้มันโชว์เวลาขึ้นมานะไฟล์ welcome เนี่ยมันอยู่ใน view นะครับ แล้วก็ welcome message dot php ผมจะพิมพ์คำว่าสวัสดีครับ อ่ะ ลองดูว่ามันว่ามันเปลี่ยนให้ไหม อยู่ตรงนี้เนาะ refresh ปึ๊บ สวัสดีครับมานะฮะ ทีนี้เราเราจะมาโชว์เวลา อ่า refresh สองพันยี่สิบ ยี่สิบห้า สอง สาม สี่ เอ เอ็ม ก็คือเอาเวลาแบบนี้ดีกว่า มันบอกว่าตอนนี้เพิ่งจะตีสองสามสิบห้า ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้มันบ่ายสองสามสิบห้าถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นมีบางอย่างที่มันผิดปกติในแอปของเรานะ ทีนี้เราจะต้องไปแก้ไขตรงนี้อีก เราหา time zone นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าเป็นอเมริกา ชิคาโก ซึ่งผมไม่ได้อยู่อเมริกา ผมอยู่เมืองไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแก้ตรงนี้เป็นนะฮะ จะต้องเป็น Asia slash Bangkok นะครับผมอยู่เมืองไทย อ่ะ ตรงนี้จะต้องไม่เป็น ศูนย์สอง เนาะ ตรงนี้จะต้องเป็น สิบสี่ refresh อ่า เห็นไหมฮะ เราได้ สิบสี่ สามหก แล้ว โอเค คราวนี้เวลาของเราก็ตรงกันแล้วเนาะ การติดตั้งแล้วก็การใช้งานก็น่าจะประมาณนี้เนาะ แต่ในส่วนนี้เนี่ยเราจะต้องรู้ว่าก่อนที่เราจะพัฒนาในเครื่องของเรา หรือว่าจะอัปโหลดเว็บไซต์ไปเนี่ย เราต้องดูด้วยว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราเนะ่ะมันรองรับหรือเปล่าเซิร์ฟเวอร์ที่เราเช่าน่ะ อันนี้เจอมากับตัวเองเนาะ พอดีว่าไอ้เซิร์ฟเวอร์ที่ผมเช่าอยู่น่ะมันเขาใช้เขาใช้ พี เอช พี ประมาณเวอร์ชัน ห้าจุดสาม อ่ะ ซึ่งมันไม่รองรับ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ Codeigniter ตัวเก่ากันต่อไป แล้วก็ไม่ต้องไปหวังว่าจะใช้ Laravel เวอร์ชันเจ็ด ได้นะครับ ต้องใช้เวอร์ชันที่ต่ำกว่านั้น แต่ทีนี้เนี่ย ผมอ่ะจะต้องเดินไปข้างหน้า ไม่ใช่เดินถอยหลังถูกไหม เราคงจะไม่กลับไปใช้ Laravel เวอร์ชันเก่า เพราะว่าตอนนี้เวอร์ชันแปด ก็ออกมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นแอปที่ผมพัฒนาด้วย Laravel Laravel เวอร์ชันเจ็ด นะครับ ส่วน Laravel เวอร์ชันแปด ผมก็ยังเพิ่งจะดูดูอยู่ และยังไม่ได้เรื่องนะ เพิ่งจะ start โอเคเนาะสำหรับวิดีโอนี้ก็พอแค่นี้ มันรู้สึกว่าจะยาวมากแล้ว ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ